อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆเด้อ วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำแตงแบบลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต <laughs> เพิ่มผลผลิตครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวก็นี่เซียนนิ้วหายครับ อ่านี่ปองลูกสองครับน่ะหนุ่มพี่ลิ้นครับหนุ่มโอ้กำลังทำกันเลยนี่ จะมาบอกวิธีการ ทำเออลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตของแตงนะครับ นี่เขาทำแบบไหน นี่จะอธิบายให้ดูอ่ะเซียนเราทำยังไง นี่ครับ การปลูกแตงนี่จะมีสี่หมอนเนาะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาจะใช้เออปลูกแตงหนึ่งหมอนนี่เนาะ หนึ่งหมอนนี่ก็จะใช้ปลูกสี่ต้นเนาะหนึ่งสอง
เอาขาขึ้นไปจะได้ใส่
หนึ่ง สอง สาม สี่นี่ครับ มันก็จะได้แค่สี่ต้นเนาะ อ่าตอนนี้เขามีวิธีใหม่ก็คือ ปลูกสี่หมอนได้แปดต้น
ทำยังไงครับ
อ่าก็นี่เด้นี่นะเนี่ยดู นี่เพื่อนๆดูนี่ครับ นี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งนี่เขาจะ แยกออกมาเป็น สองต้นครับนี่เขาจะเขาจะทำไงเขาจะเด็ดเนาะเด็ดยอดออก
สอง ครับได้ ครับ
ให้แหนงมันออกเป็นสอง
ให้ยอดออกไปสองยอดครับ
อ่าสองแหนงออกเป็นงามนี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยงามนี่ไงครับเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆดู เพื่อนๆถ้าว่าใครทำแตงอยู่ทางบ้านนี่เอาไปใช้ได้นะครับ นี่ เด้อนี่ นี่เพิ่มผลผลิตครับ จากจากที่เราปลูกสี่ต้น แล้วนี่เราก็จะได้แปดต้น เนาะ
ครับ
นะครับนะขึ้นมานี่ดูนี่นี่ยังหลายเลย นี่ครับเนี่ย ลงทุนน้อยครับลงทุนน้อย แต่ได้ผลผลิตมากขึ้นครับ
นี่ครับแล้วเวลาที่ว่าทำไมถึงเอาไว้ลูกเป็นลูกครับ
อ่า อ่า
เพราะว่าจะทำให้หน่วยแตงมันยาวขึ้นครับ
อ่า
ถ้าเราเอาไว้ลูกใกล้ๆกันมันจะ มันจะหน่วยหน่วยแตงมันจะไม่ยาวครับก็เหมือนมันแย่งกันกินอาหารครับ
ใช่ อืม
ครับสาเหตุที่ว่าเอาลูกไว้เป็นลูกครับ
ครับ นี่ก็กำลังเออเด็ดแหนงแต่งลูกเนาะ
ครับ ลูกเป็นลูกครับ
ลูกเป็นลูกครับนี่ขึ้นไป นี่มันก็จะได้หลายกว่าเดิมครับ เพราะว่ามันจะทำให้
ขึ้นครับขึ้นครับขึ้น
เดี๋ยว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 
ขึ้นไป
นี่ครับนี่นี่นี่เอาให้ขึ้นเนี่ยนี่ครับเพื่อนๆดูนี่เขาจะแบ่ง ต้นหนึ่งต้นเป็นสองต้น เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจไหมเนี่ย
เอา
ก็พยายามเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ
บางทีก็พูดอ้างครับบางทีก็พูดไม่ชัดครับ
อ่า เนี่ยครับอ้าวต้องเอาต้นนี้ดูนี่นี่เขาปลูกเขาหยอดเขาหยอดหนึ่งเม็ดครับนี่หนึ่งหมอน พอขึ้นมาปั๊บนี่พอมาโตขึ้นปั๊บนี่เขาจะเด็ดยอดออกพอเด็ดยอดออกปั๊บแหนงมันจะแตกออกเป็นสองแหนงครับ แล้วเราก็เอาไว้สองแหนง อันนี้ นี่ครับเอาไว้สองแหนง นี่แหนงหนึ่งอันนี้แหนงหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันขึ้นมาอีก นี่ครับนี่มันจะเป็นสองยอด สองยอดต่อหนึ่งต้นนี่ครับ มันก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็ยอด ลดต้นทุน อ่าเพื่อนๆก็ เอาไปทำตามได้เด้อครับเด้อนี่ แล้วก็จะเด็ดแหนง นี่เด็ดแหนงแหนงเด็ดแหนง นี่เด็ดขึ้น เพิ่มเพิ่มผลผลิตโอ้ งามครับเฉพาะต้นนี้แกก็ได้กำไรไปเลยเนาะได้ทุนคืนแล้ว ไหนจะแหนงอีก เนี่ย แค่นี้แหละครับก็จะบอกเพื่อนๆไว้แค่นี้แหละแล้วเพื่อนๆก็จะได้เอาไปทำตาม เพื่อนๆก็เอาไปทำตามเอาเด้อ บ้านเราก็หาวิธีลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเอาแต่ผมก็บอกให้เพื่อนๆได้ ดูได้รู้อย่างนี้แหละครับว่าเขาวิธีเขาใช้วิธีนี้ ในการเพิ่มผลผลิต แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะทำอยู่ที่หน้าร้อนครับเพราะว่าหน้าหนาวนี่แตงมันไม่ค่อยใหญ่ เขาก็เลยไม่ไม่ทำ แต่เขาจะมาทำเอาตรงหน้าร้อนครับเพราะว่าแตงมัน พออุณหภูมิมันได้แล้วมันก็จะแตงก็จะเจริญเติบโตได้ดี ครับ เขาก็จะได้ ลดต้นทุน ตอนแรกก็ช่วงหน้าหนาวก็จะปลูกหมอนเดียว ต่อหนึ่งเม็ดครับ มันก็จะใช้เมล็ดเยอะ เขาจะลดเมล็ดพันธุ์ลงลดเบี้ยแตงลงแล้วก็เพิ่มผลผลิตด้วยการ เอาเป็นสองแหนงครับ มันจะได้ดี มันจะได้เยอะ นี่แหละครับวิธีนี่เพื่อนๆเอาไปทำตามเด้ออย่างดีเลย เนี่ย นี่ก็ ทันไปแล้วก็มาเด็ด คลิปนี้ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดกด subscribe ให้เด้อ เพราะว่ามันจะได้เป็นกำลังแรงใจให้กับผมเบ้าง ช่วยๆผมบ้างนะพี่น้องเด้อ กดช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ออกไป กดติดตามก็จะได้ เจอคลิปใหม่ๆของผมที่ว่าผมทำลงไปนะก็จะได้เด้งขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้ก็ ครั้งที่สองครับ ปลูกครั้งที่สองแล้ว